สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วจ้ากับ ดร.กรีนค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นโปรไฟลุกร้อนแรงมากค่ะ สำหรับใครนะจ๊ะที่ตอนนี้นะคะกำลังมองหาสินค้าราคาถูกนะคะ ช่วงต้นปีเนี่ยมาทางนี้เลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเรามีอะไรคะทุกคน มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ โปรโมชั่นพิเศษราคาโดนราคาแรงนะคะ กับลูกค้าทุกคนนะจ๊ะที่เป็นลูกค้า ดร.กรีนเนาะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาโปรโมชั่นไฟลุกร้อนแรงแบบนี้นะจ๊ะมาทางนี้เลยจ้า มาทางนี้เลยนะคะ เราจะแนะนำให้แล้วก็ช่วงนี้ใครไฟตกใครไฟเกินใครไฟกระชากนะคะปรึกษาเราได้นะ หรือว่าสำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้นะคะทำอะไรคะ ทำบิตคอยหรือว่าต้องการประหยัดค่าไฟลดค่าไฟนะคะ มาทางนี้เลยจ้า บอกเลยวันนี้ช่วยได้จริงๆ แล้วก็วันนี้มาถูกวันถูกทางนะคะ ใครที่เจอเราวันนี้บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ เพราะวันนี้เราไม่ธรรมดาเรามากับอะไรคะ เครื่องแก้ไฟตกและอะไรคะทุกคนหม้อเพิ่มไฟและอะไรจ๊ะอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ค่ะ อ่าวันนี้เรามาเนี่ยทั้งสองตัวเลยนะคะควบคู่กันไปนะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายว่าหลักการทำงานนะคะของแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับอะไรบ้างนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะ ตัวไหนใช้กับอะไรใช้ที่ไหน หรือว่าใช้ตรงไหนส่วนไหนของบ้านเราถึงจะเหมาะนะคะ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะคะทุกคนก่อนที่จะคุยกันนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะทุกคนค่ะ เข้าไปในเฟซนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะคะ เออ กดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะมาคุยกันอ่าแล้วก็จะมาแนะนำกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเครื่องแก้ไฟตกแล้วก็ เครื่องผลิตไฟฟรีแล้วกันเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยู่แล้วก็กำลังมองหากำลังตามหาอยู่นะจ๊ะมาทางนี้เลยจ้า มาทางนี้ทุกคนวันนี้นะคะจะเป็นโปรโมชั่นร้อนแรงมากมายไก่กองเลยนะวันนี้ดูสิเห็นไหมไฟลุกท่วมเลยเห็นไหมคะทุกคนใช่ไหมคือยุคนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องเจอโปรไฟลุกร้อนแรงนะคะเพราะว่าต้องฆ่าเชื้อโรคไวรัสแล้วก็พวกโควิดด้วยใช่ปะนี่เลยนะคะทุกคนสำหรับใครนะที่สนใจอยู่นะจ๊ะมาทางนี้เลยก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะคุยกันกดไลค์กดแชร์ให้กันก่อนนะคะกดไลค์กดแชร์ก่อนจ้า ช่วยกันแชร์ก่อนทุกคนนะคะสวัสดีคุณพี่ทุกคนที่เข้ามานะจ๊ะสวัสดีจ้า วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะจ๊ะทุกคนที่เป็นรุ่นอะไรคะปรับไฟและเพิ่มไฟอัตโนมัติแล้วก็วันนี้จะมาแนะนำอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ใช่ไหมทุกคนวันนี้จะมาแนะนำอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ด้วยนะอ่าสำหรับใครนะที่กำลังมองหาอยู่หรือว่าสนใจอยู่นะจ๊ะมาทางนี้เลยมานี่เลยมาให้ถูกทาง มาทางนี้อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วก็มาแนะนำกันนะคะสำหรับใครนะจ๊ะที่เจอปัญหาไฟตกเจอปัญหาไฟเกินเจอปัญหาไฟกระชากคือตอนนี้ใครที่บอกว่าเออลำบากใจมากเลยไฟตกบ่อยนะคะไฟเกินบ่อยไฟกระชากบ่อยนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยทำงานไม่เต็มที่เลยทำงานไม่เสถียรเลยนะคะเจอปัญหาตลอดนะคะ
นะที่กำลังมอง
เออใครที่เจอปัญหาตลอดนะคะว่าไฟตกที่บ้านเนี่ยทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ
หาอยู่ สนใจอยู่นะจ๊ะมาทางนี้เลยมานี่เลยมาให้
เสียหายหรือว่ามีปัญหาเนี่ยก็คือมาทางนี้จะให้เราเนี่ยใช่ไหมคะช่วยคุณดูแลคุณนะคะเออให้เราเนี่ยช่วยคุณดูแลคุณได้นะจ๊ะไฟตกไฟเกินไฟกระชากเนี่ยปรึกษาและสอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะ อ่ะทุกคนต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้ขออนุญาตนั่งก่อนทุกคนอ่ะใจเย็นนะคะวันนี้เราจะคุยกันนะคะเราจะคุยคุยกันนะจ๊ะบอกไว้ก่อนเลย อ่ะ วันนี้นะคะใครที่เจอปัญหานะคะไฟตกเจอปัญหาไฟเกินเจอปัญหาไฟกระชากใช่ปะใครที่เจอปัญหาแบบนี้และทำไมอยู่คะกำลังแบบกังวลใจหรือว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกแบบเครียดมากใช่ปะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมไฟตกอ่ะทำไมไฟเกินอ่ะทำไมไฟกระชากอะไรประมาณนี้ใช่ปะเจอปัญหานี้บ่อยครั้งรำคาญใจมากนะคะอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายและพังนะคะเพราะว่าไฟตกนะคะพอไฟตกเนี่ยคือเป็นอันตรายร้ายแรงที่สุดทุกคนต้องบอกนี้ว่าอันตรายมากนะคะ มันสามารถที่จะทำไมทุกคนสามารถที่จะทำไมคะจัดการและฆ่า อุปกรณ์ไฟฟ้าเราได้และมันเก่งมากนะทุกคนมันทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราเนี่ยเสียหายและพัง ใช่ไหมใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่บอกว่า เนี่ยนะฉันเจอปัญหาคืออะไรคะไฟตก แอร์พัง ปั๊มน้ำพัง กาน้ำร้อนพังทีวีพัง พัดลมเสีย นะคะเจอปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยครั้งเจอบ่อยๆเนี่ยมันก็ท้อนะมันก็เหนื่อยนะแบบเฮ้ยทำงานมาเงินได้เงินมาจะต้องมาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าบางทีกลับมาเนี่ยจากทำงานเนี่ยจะเปิดแอร์ ฉันต้องการที่จะเปิดแอร์แล้วหลับสบายแล้วนอนแล้วกินข้าวอะไรเงี้ยเออหรือว่าทำกิจกรรมภายในบ้านอย่างเงี้ย ใช่ไหมต้องการจะเปิดแอร์คือมันเปิดไม่ได้ ใช่ปะมันเปิดไม่ได้เลย เฮ้ยฉันก็แบบอารมณ์เสียนะเธอถูกต้องไหมมันก็ไม่โอเคนะทำไมแบบเจอปัญหาแบบนี้นะคะไฟตกเปิดแอร์ไม่ได้ไฟตก ทำไมคะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าพังอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมคะเราเข้าใจอารมณ์นะคะเข้าใจ ถ้าคุณไม่อยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะเสียหายหรือพังนะคะไม่อยากให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายหรือพังเพราะว่าไฟมันตก เพราะว่าไฟมันเกินเพราะว่าไฟมันกระชากคุณพี่ มาทางนี้ มานี่เลย เข้ามาคุยกันปรึกษากัน นะคะ เราช่วยคุณได้นะคะไฟตกแนะนำให้ใช้นี่เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะไฟตกเท่าไหร่ไฟเกินเท่าไหร่ไฟกระชากเท่าไหร่นะคะหรือว่าไฟไม่นิ่งเลยเจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากไฟไม่นิ่งไฟไม่เสถียรไฟไม่สวยเลย นะคะ มานี่ เพราะว่าเครื่องแก้ไฟตกตัวนี้ค่ะ ทำไมคะทุกคนสามารถที่จะช่วยคุณค่ะ ปรับไฟและเพิ่มไฟให้อัตโนมัติและสามารถที่จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ ทำงานได้อย่างปกติแล้วก็คงที่ค่ะ จากที่เจอปัญหาไฟตกและเวลาไฟตกปุ๊บอุปกรณ์ไฟฟ้าจะมีอาการติดติดดับดับ เปิดติดบ้างไม่ติดบ้าง เดี๋ยวพังเดี๋ยวเสีย เจอปัญหาแบบนี้ คือแบบรำคาญใจมากนะคะถ้าเจอปัญหาแบบนี้อยู่มาทางนี้ค่ะ เครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่เป็นรุ่น Dr.Green นะคะตัวนี้นะคะช่วยได้ และรุ่นนี้เป็นรุ่นที่รองรับไฟตกเนี่ยได้ต่ำมากนะคะจะเป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึงเท่าไหร่คะทุกคนห้าสิบโวลต์ไฟเกินถึงสามร้อยโวลต์ค่ะ ไฟตกห้าสิบไฟเกินสามร้อย ปรับไฟและเพิ่มไฟอัตโนมัติจ้า ปรับไฟและเพิ่มไฟอัตโนมัติ อืมตัวเนี้ย บอกเลยว่าดีแล้วเลิศมากจริงๆนะคะ ทั้งปรับไฟอัตโนมัติเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ และรองรับไฟตกได้ต่ำ ได้ถึงห้าสิบไฟเกินสามร้อยโวลต์นะคะ บอกเลยว่าถ้าใช้ตัวนี้นะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะของ Dr.Green บริษัท Dr.Green นะคะคุณจะกลับมาใช้อ๋อคุณจะกลับมาใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าของคุณได้อย่างเต็มที่เลย และเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะหรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆในบ้านของคุณเนี่ยจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และที่สำคัญนะต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เหมาะมากที่จะเอาไปคุมไฟนะคะไม่ว่าจะเป็นในสวนในไร่ในฟาร์มในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้หมดอะ เอาไปคุมได้หมดเลยนะคะ คุณสบายใจได้เลยคุณลูกค้าและที่สำคัญค่ะสินค้าเรานะคะเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานรองรับนะคะ สินค้าเราจะมีมาตรฐานรองรับค่ะไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง หรือว่าจะเป็น ซี อี เนี่ยก็มีรองรับค่ะ สบายใจได้เลยค่ะ มีการรองรับขนาดนี้นะคะเราก็ใช้ไปเลยค่ะได้อย่างเต็มที่ใช่ไหม เราสามารถที่จะใช้ได้อย่างเต็มที่เลยนะคะทุกคนถูกต้องไหมคะ เพราะว่ามันผ่านมาตรฐานมาแล้วอะผ่านการเทสขบวนการเทสต่างๆนานามาหมดแล้วเรียบร้อย ใช่ไหมเราก็สบายใจได้เลยว่าเออ ของที่เราซื้อมาเนี่ย มันสามารถที่จะทำไมคะ ใช้งานทำงาน ได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพและ สบายใจและปลอดภัยหายห่วง ถูกต้องไหมคะทุกคน และที่สำคัญและที่สำคัญนะคะและที่สำคัญเลยนะคะทุกคน สินค้าตัวนี้นะคะจะเป็นสินค้าอันดับหนึ่งจากอินเดียนะคะสินค้าเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะจะเป็นสินค้าที่อะไรคะ อันดับหนึ่งจากอินเดียและมีมาตรฐานรองรับผ่านมาตรฐานมาหมดแล้วนะคะและที่สำคัญทุกคนค่ะ คนนิยมใช้มากรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ค่ะคนนิยมใช้มากๆเลยจะบอกไว้ให้นะจ๊ะต้องบอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้นะคะคนนิยมใช้กันเยอะมาก จริงๆทุกคนเพราะว่าเป็นอันดับหนึ่งด้วยขายดีและมาอยู่ที่ประเทศเราก็ขายดีมากนะคะและบอกไว้ก่อนว่าตัวนี้เนี่ยมาจากอินเดียนะคะเป็นสินค้านำเข้าใช่ปะ เป็นสินค้านำเข้านะคะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากอินเดียเป็นสินค้าที่อันดับหนึ่งคนใช้กันเยอะขายดีนะคะและที่สำคัญจ้าและที่สำคัญนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะสำหรับใครนะคะตอนนี้กำลังดูอยู่และก็บอกว่าเอออยากได้แบบนี้นี่ตอนนี้ต้องบอกก่อน ว่าอินเดียนะเขาจะเก่งนะในเรื่องการอะไรคะ พันหม้อแปลงอ่าเขาจะเก่งเรื่องพวกหม้อแปลงเขาจะเก่งเรื่องเครื่องแก้ไฟตกอะไรประมาณนี้ใช่ปะเขาเก่งมาก นะคะทุกคนเพราะว่าอะไรคะเขาเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าเขาเนี่ยอยู่กับปัญหาไฟตกปัญหาไฟเกินปัญหาไฟกระชากเนี่ยมามากแล้วมานานแล้วใช่ไหมคะเขาก็เลยจะเชี่ยวชาญแล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาไม่ว่าไฟจะตกไฟจะเกินไฟจะกระชากเนี่ยเขาสามารถที่จะช่วยได้แก้ไขได้ ใช่ไหมทุกคน เขาสามารถที่จะช่วยและแก้ไขได้นะต้องบอกแบบนี้ เออเขาสามารถที่จะช่วยนะคะและก็แก้ไขได้เพราะว่าเขามีประสบการณ์นะคะในเรื่องการแก้ไขปัญหาเนี่ยมามากกว่าเท่าไหร่จ๊ะสามสิบกว่าปีนะทุกคน เขามีประสบการณ์ในเรื่องการแก้ไขปัญหาเนี่ยมามากกว่าสามสิบกว่าปีแล้วนะคะเราก็สบายใจได้เลยนะคะว่าสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะคะเพราะว่าไฟตกเนี่ยที่อินเดียเนี่ย คือจะบอกว่าไงไฟตกมากนะคะไฟตกมากใครที่เคย ใครที่เคยไปเที่ยวอินเดียเนี่ยหรือว่าไปทำบุญที่วัดอินเดียเนี่ยจะทราบดีว่าเวลาที่เราไปทำบุญเขาจะมีที่พักมีห้องพักให้ใช่ปะเวลาที่เราจะเข้าไปพักอะค่ะเราสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างแอร์มันมีอะไรอยู่ข้างตู้เย็นข้างหลอดไฟใช่ปะแบบนี้เออ เนี่ยแหละที่เราเห็นอยู่อ่ะมันคือเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกแต่บ้านเขาอ่ะมันตกหนักกว่าบ้านเราเขาก็เลยแบบว่าติดเฉพาะตัวใครตัวมันไปเลยใช่ปะแต่ของเราเนี่ยมันไม่ตกขนาดนั้น มันก็สามารถที่จะเอาไว้คุมอ่าตัวเดียวทั้งหลังทั้งบ้านได้นะคะแล้วก็ที่ลูกค้าเห็นน่ะเหมือนเคยเห็นที่อินเดียเงี้ยนี่แหละที่ดร.กินเอามาขายให้นะคะเป็นสินค้าที่คนใช้เยอะแล้วก็เป็นสินค้าอันดับหนึ่งด้วย เออและลูกค้าดูนะว่าอันดับหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างคือจริงๆอ่ะอินเดียประเทศเขาว่าคนเยอะมากบริษัทก็เยอะใช่ไหมคะเออเขาเนี่ยคิดดูนะว่าบริษัทเยอะมากเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งได้เนี่ยเขาต้องดีแล้วเก่งที่สุดใช่ไหม ต้องดีและเก่งมากๆใช่ไหมคะทุกคนถ้าไม่เก่งเนี่ยคือไปอันดับหนึ่งไม่ได้จริงๆบอกเลยนะคะถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกของเรานะคะ Dr. Green ปรึกษาและสอบถามกันเข้ามาได้ ปรึกษาและสอบถามกันเข้ามาได้นะคะกับวิธีการที่จะเลือกซื้อหรือว่าการเลือกหาเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะจ๊ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะโทรเข้ามาปรึกษานะคะสามารถโทรมาได้นะจ๊ะทุกคน อ๋อสามารถที่จะโทรเข้ามาได้นะคะ สามารถโทรได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะหก สาม แปดนะคะสอง สอง สอง เก้าจ้า หรือว่าจะทักไลน์ก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ at sign D R G R E E N ค่ะสามารถที่จะแอดกันเข้ามาได้เลยอ๋อสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับใครนะจ๊ะที่กำลังมองหาหรือว่าสนใจนะคะเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะจ๊ะปรึกษาสอบถามเราได้นะคะปรึกษาสอบถามคุยรายละเอียดได้เลยนะจ๊ะราคาดีนะคะราคาดีมากแล้วก็ราคาไม่แพงราคาโดนใจต้อง Doctor Green เท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะระบายความร้อนค่ะแบบไม่ใช้พัดลมนะคะรุ่นนี้จะระบายความร้อนนะคะแบบไม่ใช้พัดลมนะคะจะระบายความร้อนคือแบบธรรมชาติเลยนะคะให้อากาศเข้าได้ถ่ายเทได้อะไรเงี้ยเออจะระบายแบบนั้นเพราะว่าอะไรคะมันไม่ค่อยเปลืองไฟประหยัดไฟใช่ไหมทุกคนไม่ค่อยเปลืองแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะจ๊ะถ้าใครสนใจนะทุกคน อย่าลืมนะคะโทรเข้ามาได้นะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สองนะคะ หก สาม แปด สอง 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 เก้านะคะหรือว่าจะ add ไลน์นะคะจะเป็น at sign D R G R E E N นะคะ add กันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญทุกคน อ่ะ ใครที่ทำไมจ๊ะสนใจ ใครที่สนใจนะคะใครที่สนใจ Inverter Solar Cell อ่ะรอบนี้รอบนี้ขอเป็น Inverter Solar Cell ละกันอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ ตัวนี้ค่ะตัวนี้จะเป็น Inverter นะคะ Solar Cell นะคะใช้สำหรับการแปลงไฟนะคะตัวนี้จะแปลงไฟนะคะทุกคนจากอะไรคะ ดี ซี เออเป็น เอ ซี ออก สองร้อยยี่สิบ แล้วจะออกไปที่อุปกรณ์ไฟฟ้านะคะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเราทำงานได้อย่างเต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะสินค้าของเราอยู่นะคะกับ Inverter Solar Cell สามารถที่จะทำไมคะปรึกษาและสอบถามได้แล้วว่าว่าเออเนี่ยจะไปใช้กับอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะไปใช้กับพวกทีวีตู้เย็นตู้แช่หม้อหุงข้าวอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาปรึกษาเราได้นะคะและปรึกษาเราสอบถามเราได้เลยนะจ๊ะถ้าคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะอย่าลืมนึกถึงเรานะคะกับ Doctor Green นะคะ Inverter Solar Cell ปรึกษาและสอบถามและพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะทุกคนค่ะ ปรึกษาสอบถามและพูดคุยกันได้เลยนะคะถ้าสนใจนะคะสนใจสามารถโทรมาปรึกษาได้และสำหรับใครนะคะที่ทำเกี่ยวกับพวกบิตคอยน์นะคะหรือว่าเป็นแบบเออเล่นกงเล่นเกมอะไรเงี้ยอยากจะใช้ไฟฟรีเล่นเกมบ้างอยากจะใช้ไฟฟรีขุดบิตคงบิตคอยน์อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้อินเวอร์เตอร์โซล่าเรานะคะไปขุดได้ไปใช้ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์เนี่ยเขาจะเจอปัญหาพวกไฟตกไฟเกินไฟกระชากอันนี้ไม่ได้ใช่อยู่แล้วแล้วก็ไฟดับเนี่ยจะเจอไม่ได้เลยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเครื่องเนี่ยจะต้องทำงานทั้งวันแล้วก็ทำงานตลอดเวลาใช่ไหมทุกคนทำงานแบบตลอดเวลาเลยใช่ปะจะมาดงมาดับอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะเออจะมาดงมาดับเนี่ยไม่ได้เลยนะทุกคนใช่ปะถ้าสนใจนะคะถ้าสนใจ ปรึกษาเราได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญใครที่อยากจะสำรองไฟฟรีนะคะ อยากจะผลิตไฟฟรีมาใช้นะคะ ก็ปรึกษาเราได้อีกนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ ไปถึงเนี่ยคุณต่อเสร็จสรรพเรียบร้อยใช้งานได้เลยนะคะ แบบนี้ผลิตไฟฟรีดีแล้วก็ได้เยอะด้วยนะ ถ้าสนใจทำไมคะ ปรึกษาเราได้นะคะ แล้วก็สอบถามเราได้นะคะ หรือว่าสำหรับใคร อยากจะสั่งซื้อเลย บอกเออไม่ต้องถามมากหรอกเห็นก็รู้แล้วว่ามันใช้ดี อยากจะสั่งซื้อเลย สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่ ลาซาด้า นะคะ หรือว่า เจ ดี เซ็นทรัล หรือว่าจะเป็นพวก ช้อปปี้ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะสั่งซื้อและสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ปรึกษาเราค่ะ กับ Dr. Green อินเวอร์เตอร์ โซลาร์เซลล์ นะคะทุกคนอ่ะแล้วก็วันนี้ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวจะฝากนะคะกฎเหล็กเก้าข้อนะคะ ของการเลือกซื้ออะไรดีคะทุกคนวันนี้อ่ะวันนี้ขอเป็นหม้อเพิ่มไฟละกันทุกคน หรือว่าเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกนะคะ ที่เป็นรุ่นปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติจ้าปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้จะมาอ่ะบอกกันนะคะว่าเคล็ดลับนะคะ หรือว่ากฎเหล็กเก้าข้อนะคะ ที่คุณควรมีเนี่ยมันจะมีนะคะอะไรบ้างแล้วก็ สำหรับใครที่มีหม้อเพิ่มไฟอยู่แล้วเนี่ยก็ลองดูว่ากฎเหล็กเก้าข้อเนี่ย นะคะอินเวอร์เตอร์หรือว่าหม้อเพิ่มเราเนี่ยมีสักข้อหรือเปล่านะคะ อ่ะเริ่มก่อนเลยเริ่มแรกนะคะกฎเหล็กเก้าข้อเนี่ยหนึ่งนะคะอะไรคะทุกคนสินค้าต้องมีมาตรฐานรองรับนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก ไอ เอส โอ หรือ ซี อี ก็ได้นะคะให้มีสักตัวหนึ่งนะคะเพื่อที่จะรองรับในเรื่องความปลอดภัยการใช้งานนะคะและสองด้านในทำไมจ๊ะด้านในต้องหม้อแปลงขดลวดเต็มค่ะ หม้อแปลงต้องขดลวดเต็มนะคะแล้วก็ข้อสามจะต้องระบายความร้อนค่ะแบบธรรมชาตินะคะจะต้องระบายความร้อนแบบธรรมชาติเลยนะคะและข้อที่ห้าจะต้องมีไอ้ข้อที่สี่เออจะต้องมีอะไรคะรีเลย์ขนาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะเอาไว้ทำอะไรคะสตาร์ทปั๊มลมปั๊มน้ำมอเตอร์ต่างๆได้นะคะและข้อที่ห้าจะต้องเป็นรุ่นที่ปรับไฟและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะจะต้องเป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติค่ะและที่สำคัญข้อที่หกนะคะทุกคนค่ะ จะต้องมีไมโครโปรเซสเซอร์นะคะข้อที่เจ็ดจะต้องมีสมองกลที่ชาญฉลาดจ้า และข้อที่แปดทำไมคะทุกคนจะต้องเป็นตัวที่ทำไมคะสามารถที่จะ ระบายความร้อนแบบธรรมชาติอย่างนี้ด้วยใช่ปะเออ และที่สำคัญนะคะ ต้องสามารถใช้กับพวกเครื่องปั่นฟงปั่นไฟได้นะคะ มันถึงจะคุ้ม และข้อสุดท้ายข้อที่เก้าจะต้องมีหน้าจอค่ะ ที่แสดงสถานะนะคะ เป็นรูปแบบประหยัดอ่าแบบไม่เปลืองไฟเป็นรูปแบบประหยัดนะคะ ก็คือหน้าจอเดียวแต่แสดงสองสถานะนะคะ อันนี้คือรูปแบบประหยัดมาแล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะต้องเลือกเครื่องแก้ไฟตกกันไฟตกอะที่มีอะไรคะทุกคน มีเบรกเกอร์ นะคะ พวกบายพาสอะไรเงี้ยอยู่ในตัวแล้ว ไม่ต้องไปต่อเพิ่มเติมอะไรเงี้ย อันนี้ไม่ต้องแล้วนะคะ แนะนำไม่ใช้แบบนี้นะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือชอบนะคะ คลิปนี้วิดีโอนี้นะคะ ก็ทำไมคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจนะคะกับทีมงานของเรานะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะ สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ หรือว่าเข้ามาสั่งซื้อนะคะที่บริษัทโดยตรงก็ได้ เพราะว่าเราออกแบบกับภาษีได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากเครื่องแก้ไฟตกกับ Inverter Solar Cell ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ